สวัสดีครับ วันนี้จะพามาตัดคลิปโดยใช้แอป Lightcut นะครับ เป็นแอปที่เอาไว้ตัดคลิป เราสามารถตัดคลิปได้ในคลิกเดียวนะครับ ง่ายๆ เดี๋ยวพาไปดูครับ เมื่อเพื่อนๆดาวน์โหลดแอปมาแล้วนะครับ เพื่อนๆสามารถเข้ามาที่การแก้ไขในแตะเดียวนะครับ เมื่อเข้ามาแล้วนะครับ เราก็ไปเลือกรูปภาพหรือวิดีโอที่เราถ่ายไว้นะครับ สำหรับในตัวอย่างนี้ผมจะเลือก หก คลิปวิดีโอนะครับ เมื่อเลือกเสร็จแล้วให้กดถัดไปครับ เมื่อแอปพลิเคชันวิเคราะห์ไฟล์เสร็จ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็จะเข้ามาเลือกเทมเพลตให้เรานะครับ นี่จะเป็นเทมเพลตแรกนะครับ คลิกเดียวจบเลยนะครับ ไม่ต้องมานั่งทำเสียเวลา เมื่อเราดูตัวอย่างเสร็จ เราก็สามารถกดออกได้เลยครับ ในขั้นตอนนี้ ตัวแอปพลิเคชันจะทำการ generate แล้วก็ตัดต่อวิดีโออีกรอบหนึ่งให้เรา ก่อนที่จะให้เรากดดาวน์โหลดหรือกดแชร์ไปยังตัวโซเชียลมีเดียของเราที่เราจะแชร์ไปนะครับ สำหรับโซเชียลมีเดียที่จะแชร์ได้นะครับ ก็จะมี Instagram นะครับ Facebook แล้วก็ TikTok เราสามารถกดแชร์ได้เลยครับ หรือว่าถ้าเราไม่กดแชร์ เราสามารถกดเสร็จสิ้น ตัววิดีโอตัวนี้จะไปอยู่ในไฟล์อัลบั้มรูปภาพของเราครับ เมื่อเรากดเสร็จสิ้นไปแล้วนะครับ เราสามารถเข้าไปดูที่ไฟล์อัลบั้มรูปภาพของเราได้ครับ สังเกตว่าตัววิดีโอจะมาอยู่ด้านล่างสุดตัวนี้นะครับ อันนี้คือวิดีโอที่เราตัดต่อไปเมื่อสักครู่ครับ เราก็สามารถเอาไปโพสต์ได้ ส่วนความละเอียดนะครับ ก็จะอยู่ที่ หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ พี นะครับ ความละเอียด ซึ่งเพียงพอที่จะอัพเป็น Full เอช ดี ได้ครับ หากเพื่อนๆเห็นว่ามีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ